สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Nutella The Sis
Nutella TheSis
วันนี้นะคะ พวกเรามีรายการใหม่มานำเสนอใช่
ใช่แล้ว
ชื่อรายการอะไรคะ
แฟนพันธุ์แท้ละครไทยค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่แค่ละครไทยนะคะ เราได้แค่ละครช่องสาม
ใช่
เพราะว่าเราดูแค่ละครช่องสาม
<laughs> แล้วสมัยนี้คือเราก็ไม่ค่อยได้ดูแล้วด้วยนะ
ใช่ แล้วก็ตอบได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ก็คือกติกาก็คือเราจะผัดกันเล่นเนาะ
ใช่ ใช่
โดยที่ให้คนหนึ่งอะหารูปฉากในละครนั้นๆโดยที่มาเปิดให้อีกคนดู
ใช่ แล้วให้ทายว่าคือเรื่องอะไร
เรื่องอะไรหรือว่าจะอาจจะแบบว่า นึกชื่อเรื่องไม่ออกไงอาจจะแบบ
อืมแต่รู้ว่าคันนี้
คนนี้เล่นอย่างนี้ character อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเล่นในเรื่องเล่นกับใครอะไรอย่างนี้ก็ได้
เออพอได้ใช่ค่ะโดยที่ให้ตอบคนละสิบรูปใช่โดยอาจจะเป็นฉากหรือนู่นหรือนี่หรือครอกมาได้หมดนะคะ
อืม ใช่ อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีตัวหลักอยู่ในนั้นก็ได้
ใช่อาจจะเป็นแค่ฉากเฉยๆก็ได้คือใครได้ตอบมากสุดก็ชนะไป
ใช่ อืม
แล้วบทลงโทษล่ะ
นั่นสิบทลงโทษของเรา
ใช่อืม
ได้คิดหรือเปล่า
ยังไม่ได้คิดเลยประเด็นเลย
ใช่ยังไม่ได้คิด เดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเราค่อยหาบทลงโทษ
ใช่เดี๋ยวเราจะคิดออกเองค่ะ
ใช่ค่ะ งั้น
เริ่มก่อนเลย
เริ่มก่อนเริ่มที่ใครดี งั้นเริ่มที่ชิล่าก่อนแล้วกันเนาะ
หมายถึงเป็นคนทายใช่ปะเป็นคนตอบ
ใช่ เป็นคนตอบใช่โอเค
โอเคได้
งั้นเริ่มที่ชิล่าเนาะ
โอเค
ข้อแรกพร้อมไหมไหนดูสิ
เอ๊ะ โอเค ตอบละ
อืม
รากบุญ
ถูกต้อง
โอ้
เก่งมาก
so easy
จะรีบไปไหนต่อหรือเปล่า
จะไปเยี่ยมคุณลาพินที่โรงพยาบาลนะคะ
โอเคค่ะ ข้อต่อไปนะคะ
อ๋อเขาตอบได้กุหลาบไร้หนาม
โอ้ย
เคยดูเรื่องนี้
ไปพันธุ์แท้มากเลย
เออดีไม่ต้องไปกลัวมัน วันไหนเองนึกครึ้มนะ ก็เข้าไปป่วนมันเล่นๆทีนึง แม่ว่างแม่จะไปเป็นเพื่อน
โอเค งั้นข้อต่อไป
เฮ้ยมาใกล้ๆดิเฮ้ยสาคูสาอะ
ไม่ ใช่หรอ ใช่หรอ
เอาเอาคนคนหารูปลืมถูกไหมว้า
ใช่หรือเปล่า เอ้ย ถูกต้อง
มัวเนี่ยคนหารูปลืมเฉย
ลืมค่ะ ลืมต้องเปิดโพย
อุ้ยอันนี้ขนาดมัวเนี่ย
ทำไมเงียบไปล่ะคะวิทย์
โอเคค่ะพร้อมหรือยังตอบรูปต่อไป
คิดอะไรอยู่ล่ะคะ
อ่ะฮะอ่ะฮะอุ้ยบ้าอะไรอ่ะไหนมาใกล้ๆดิเฮ้ยกลิ่นกาสะลอง
แล้วนะ ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ให้อีกคำตอบเดียว
ไอ้ที่ณเดชน์เล่นกับแมทอะ
ไม่ใช่
ลิขิตรักข้ามดวงดาวเฮ้ย
เฉลยก็คือสะใภ้เจ้าค่ะ
โอ้ไม่ก็เคยดูครั้งเดียวจำไม่ได้
ใจ ถ้าเธอมองให้ดี ให้ลึกซึ้งถึงข้างใน
เฮ้ ย
โอเคค่ะ ข้อต่อไปค่ะ
อ๋อตอบได้รักออกอากาศ
โอ้โห แค่เห็นรูปก็ตอบได้เลย
จำได้ค่ะ so easy
เมื่อก่อนนี้เราดูกันบ่อยมากแล้วก็
ใช่เราดูกันบ่อยเรื่องนี้
ร้องเพลงกันด้วย
ใช่
อ่า พูดแล้วจ้ะยอมแล้วยอมแล้ว
มาต่อไป
ตกลง
โอเคข้อต่อไปค่ะ
อ๋อยสุดสุดเสน่หาเอ้ย
สุสนีหา
ง่ายมาก
ถูกต้องอีกแล้ว
อะไรคือการที่ค้นหามาจำชื่อเรื่องไม่ได้ต้องไปเปิดดูก่อนอีบ้า
ก็คนไม่ค่อยดูนี่
เล็กลูกแม่
แม่ครับ
จ้า อืมเป็นไงลูก เหนื่อยไหมจ๊ะ
เอ่อไม่เหนื่อยแล้วครับแค่ตรวจงานเฉยๆแม่
อ่าข้อต่อไปข้อต่อไป
ต่อไปนะคะ เอ๊ะ มันเหมือนไม่ยากแต่ไม่นึกไม่ออกวะน่าจะไม่เคยดูเรื่องเนี้ย
เคยดูค่ะ
จริงเหรอ อืมงั้นตอบ อะไรนะอะไรคุณสามีกำลังที่รัก
ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จะหมดเวลาแล้วนะจะหมดเวลาแล้ว
อะไรอ่ะ เคยดูเหรอวะ จำได้
โอเคข้อนี้ตอบไม่ได้เฉลยก็คือต้นรักริมรั้ว
เฉลย เคยดูแบบผ่านๆเพราะว่าไม่ค่อยชอบโอ้โหเอาพูดจริงพูดจริง
โอ้ย โอเคค่ะข้อต่อไปนะคะง่ายมาก
ข้อต่อไปเอ้ยข้อที่เท่าไหร่ละอันเนี้ย
อันนี้ข้อที่แปดแล้วค่ะข้อนี้ง่ายมากถ้าเกิดชิต้าตอบไม่ได้เนี่ยไม่ต้องเกิดมาเป็นคนที่ดูละครช่องสามเลยนะคะ
เกินไปเกินไป
โอเคค่ะพร้อมยังคะ
อือฮึ โอ๊ย ผมพระพุทธเจ้าอย่างนี้มีอยู่เรื่องเดียวซ่อนเงารัก
ฮะใช่เหรอ
ใช่
ซ่อนเงารักเหรอเออใช่
ซ่อนเงารัก โอ้ยอีบ้าฉันก็ว่าฉันจำได้
<laughs> ขนาดคน
เออ
คนเอามาทายยังไม่รู้
ทรงผมทุเรศทุเรศอย่างนี้มีอยู่เรื่องเดียวจำได้วิกปลอมๆเนี่ย
ทรงผมทุเรศทุเรศอย่างงี้มีอยู่เรื่องเดียว จำได้วิกปลอมปลอมเนี่ย
เสร็จแล้ว
โอเค
มา
โอเคค่ะต่อไปข้อที่เก้าแล้วนะ
อือฮึ อ่า
ข้อนี้ถึงกับไปไม่เป็นเลยนะคะ
สวรรค์เปียก
Oh my god
กำลังนึกชื่อเรื่องแต่จำได้ว่าคือเรื่องอะไร
เฮ้ยคือถูกคือผิดแค่ข้อเดียวป่ะตอนเนี้ย
ถูกต้องนะคะ
เฮ้ยคือว่ารู้สึกได้เลยว่าตัวเองต้องแพ้แน่ๆเลย
แฟนพันธุ์แท้ละครนะคะ
ไปสิ
โอเคค่ะงั้นข้อต่อไป
มาข้อสุดท้ายแล้วนะคะ
ข้อสุดท้ายนะคะ
นี่ยากสุดปะเนี่ย เอ๊ะมาใกล้ๆดิ เฮ้ย ไม่ไม่ไม่คุ้นเลยเรื่องเนี้ย อ่าตอบ Sixth Sense ละกัน
ไม่ใช่ค่ะ
ให้ให้อีกครั้งได้ไหม
ได้
อืม พูดตรงๆนึกไม่ออกเลยอะ อืม
เดี๋ยวหมดเวลาแล้วอ่ะข้อสุดท้ายให้ให้แบบอย่างคิดคิดยาวๆเลย
คิดนานๆมาใกล้ๆดิ อ่ะขอพินิจพิเคราะห์สักหนึ่งครั้ง
ใกล้เกินไปไหม
เออเออใช่แกเอา iPad มาใกล้ๆโอ้โหจับรูปสมบัติด้วยวะ
<laughs>
อุ้ยไม่ได้จริงอ่ะเอาเฉลยเลย
เฉลยนะคะก็คือเพลิงฉิมพล
ไม่เคยดูเพราะว่าหนังมันห่วยมาก
ี โอ้ย
พูดพูดกลมนี้ อ่ะต่อไปก
โอเค็ค่ะ
คือสรุปคะแนนก่อนได้เท่าไหร่
สรุปได้แปดเต็มสิบนะคะ
แปดเต็มสิบ แววชนะมาแต่ไกล
โอเคค่ะโอเค
มาค่ะต่อไปจะเป็นตาของนาตี
<gasps>
เริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ง่ายพูดเลยว่าง่าย
ฮะสวรรค์เหวี่ยงเหรอ
ถูกต้องคือเอามาซ้ำ
เอาเรื่องเดียว เอาเรื่องเดียวกันมาค่ะ
มา
แสดงว่าใจตรงกันนี้
อัน
ให้เธอตายง่ายๆอย่างนั้นหรอกนะ
นี้ก็ง่ายเราก็เพิ่งดูกันไปฉันเออใบนี้เลย
พอเพิ่งดูกันไป
ใช่
ก็นี่ไงอกเกือบหักแอบรักคุณสาม
โอ้ย
ี ฉากนี้คือแบบเอาตีนมาดู
ค่ะ <laughs> ดูดวง
เนื้อคู่กันชัดๆ
มาต่อไปอุ๊ยอันนี้ก็ง่ายแกก็เคยดู
โอ้ยลิขิตแห่งจันทร์ค่ะ
โอ้ ฉันบอกแล้วฉันหาที่แกเคยดูทั้งนั้น
ก็คือตอนนี้ยังไม่ผิดจากข้อเลยนะคะมาดูกันว่าจะโค่นชีราได้หรือ
อันนี้ อันนี้ง่ายมาก
เปล่า
มองดีๆดูดีๆ
ยาย่าณเดชน์เหรอ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ลิขิตรักเหรอ ลิขิตรัก
ผิดผิดให้อีกครั้งหนึ่งอะให้อีกครั้งหนึ่ง
ยาย่าจะเล่นได้กี่เรื่องล่ะ
เอาอินเดียย่าเล่นก็เยอะจะตาย
ก็เยอะอยู่นะเยอะ อุ้ย ร้องไห้อย่างนี้ใครวะ
แกดูฉันเอามาแต่เรื่อง
มากมากยาย่ามากคือชีวิต
เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะเฉลย กลิ่นกาสลอง ฉากที่อยู่ในถูกขังอะตอนท้ายๆแล้ว
โอ้โหกินกับสลองคือดูไปแค่ต้นเรื่องค่ะแล้วก็ดูอะไรนะ
แกดู
น้องจะกินหอยอะไรทักอย่างอ่ะ
เอามาแต่เรื่องดังๆปราณีขนาดไหน
โอ้โหแต่คือ
นี่อันนี้ง่ายมาก
โอเคค่ะข้อต่อไปโอ้โห เรื่องอะไรวะลูกทาสปะ
ถูกต้องตอนนี้
จำชื่อเรื่องไม่ได้ระหว่าง
ผิดหนึ่งคะแนนผิดหนึ่งคะแนน
ส สแบบจะจำอะไรจำสลับกับนางทาสกับลูกทาสค่ะชื่อมันคล้ายๆกัน
อันต่อไปนะคะ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม
คุณชายอะแต่ตอนไหนอะ
คุณชายอะไรต้องตอบให้ถูกด้วยนะต้องตอบให้ถูกคุณชาย
คุณชายชื่ออะไรนะ คนเนี้ยบอมชื่ออะไรวะธธนาเอ้ยไม่ใช่ธนาธร อะไรวะ มีธนวัฒน์เอ๊ะ
เงินปุ๊บ
เอ้ย คุณชายอะไรอะที่บอมเล่นนะบอมกับแต้วอะ
อ่ะ อ่ะอ่ะถือว่าถูกเพราะว่าระบุ
คุณชายอะไรคะ
รัชชานนท์
เออคือคือจำชื่อคุณชายไม่ได้ค่ะ <laughs> ถือว่าได้แล้วกันเนาะ
จันทาเพิ่งจะฟื้นตัว
อ่าง่ายมาก
โอเคค่ะ ข้อต่อไปค่ะ
หนึ่งสองสาม
Sixth Sense ค่ะ
ถูกต้อง
อ๋อตกใจ
นึกว่าผิด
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 น่ากินของหมูมาก ได้อย่างงี้ดิ
โอเคเราได้ผิดแค่ข้อเดียวนะ
ผิดข้อเดียวค่ะเดี๋ยว
โอ้ทำไมวะไม่มีความยุติธรรมเลยฉันง่ายหมดอ่ะ หนึ่งสองสาม
เอ้ยเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศ
เอ้ยเป็นไงใจดีไหมใจดีไหม
ษ เรื่องนี้คือเป็นเรื่องแรกที่ทำให้ เราเคยติ่งคิมเบอร์รี่เลย
อ่ะ อ่ะ
เอ้ยเพิ่งดูไปเรื่องอะไรนะ ที่เล่นเป็นน้องเมย์อะ ลอยไม่ใช่ลอยมารชื่ออะไรวะพรพงษ์อลเว
อืมถูกต้อง
ง
นะคะ อ้าว ถ้างั้นไปค่ะ กลับบ้านค่ะ
อุ้ยอันนี้รู้สึกอันสุดท้ายละง่ายสุด
ข้อที่สิบแล้วนะคะ
เอ้ยดูดิว่าจะจะจะใครจะชนะไปเพราะว่าแกเพิ่งผิดข้อเดียวใช่ปะโอ้โหไม่ยุติธรรมอ่ะของแกง่ายอ่ะ
ใครอะเคนธีรเดชเหรอกับ ท้องอุ้มรัก
เออ เห็นไหมของแกง่ายมากอ่า
โอเคค่ะสรุปคะแนนนะคะก็คือได้เก้าคะแนนค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ <laughs> เกม
จบกันไปแล้วนะคะกับ <laughs> เกม
แฟนพันธุ์แท้ละครช่องสามนะคะซึ่งฝ่ายที่ชนะไปก็คือ นัตตี้ค่ะ
ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง
โอ้ก็เอามาแต่เรื่องที่แบบรู้ทั้งนั้นเลยเห็นไหม
อ่ะก็ถ้าเกิดเอาง่ายเกินแกแกจำไม่ได้ไง
ใช่คือคือจริงๆแล้วถ้าเกิดให้ดูจริงๆก็คือเนี้ยไม่ค่อยได้ดูละครช่องสามเท่าไหร่อันเนี้ยจะดูมากกว่า
ดูแล้วดูมันเอามาแต่ละอันอะยากมากใครจะตอบได้
<laughs> ก็คือที่ชิระเอามาก็คือมีแต่เรื่องที่แบบเราดูจริงๆเนี้ยแต่นี่ก็คือ <laughs> ก็
ไม่ได้ดูเลยพูดอย่างนี้เลยจำได้อย่างเดียว
ก็นะก็ก็ถือว่าให้น้องแล้วกันเนาะคราวนี้มงลงค่ะมงลง
No
เอาละค่ะแล้วก็มาถึง บทลงโทษ
โอ้
<laughs> ค่ะ แล้วก็ได้ผู้ชนะนะคะก็ได้ไปคิดมาแล้วค่ะว่าบทลงโทษจะคืออะไรก็คือ กินอาหารหมานั่นเอง
โอ
<laughs> กินจำนวนสองเม็ดค่ะคือแบบอ่อนดอยมาก
้ no
<laughs>
No.
เอาละค่ะ ก็มากินอาหารหมากันเลยดีกว่า
อืม
นี่ค่ะอาหารหมาเห็นไหมอุตส่าห์เลือกชิ้นเล็กๆให้เนี่ย
โอ้ตาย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 
เอาละค่ะพร้อมหรือยังคะ
เดี๋ยวหยิบน้ำให้หน่อย ดมกลิ่นก่อน
ดมกลิ่นก่อน
แหละ แหละ แล้วมันเป็นอาหารหมาที่เขาซื้อมาด้วยนะ
ใช่ค่ะเป็นคนซื้อมาเองค่ะ ให้ต้องกินไปห้าวิก่อนเราถึงจะให้น้ำ
ไม่ นี่ก็เกินสุดๆแล้ว ไม่เอามาเลย
ห้ามกลืนต้องเคี้ยวให้ดังกรุบกรุบให้ฟังด้วย
งั้นแกะเอาไปเม็ดหนึ่งเอาไหม
ไม่ก็เป็นคนชนะ
ถืออันนี้ก่อนเม็ดหนึ่งดิ
กินกินจะกลืนเป็นยาหรือไง
เอาจริงเขาจะคืนเป็นยา
กินจะกลืนเป็นยา
เขาจะคืนเป็นยาเลย
ไม่ให้เคี้ยวคำนึง่เคี้ยวแล้วกลืนอ่ะ
ไม เคี้ยวหนึ่งแก๊ปพอนะ
เคี้ยวหนึ่งแก้มแล้วกลืน
แย่ อย่ามาจับน้ำ
กินพร้อมกันสองเม็ด
แยบเออรู้แล้วทีละเม็ดดิ
ต้องได้เสียงแก๊ป
เออ ให้เห็นงี้นะ
ยังเหลืออีกหนึ่งเม็ด
โอ้ยเค็มไว้ยังคอ เออ โอ้ย
อันนี้ต้องกัดด้วย
แข็งมากกัดไม่ได้
ใช้กรามกัดดิ ทุเรศไหม โอเคค่ะ เป็นไงคะสอบถามอาการ
กินอาหารหมาเต็มคอเลย
ต่อจากนี้นะคะก็อย่าไปคุยกับใครนะคะเดี๋ยวเขาจะได้กลิ่นอาหารหมามาจากปากแก
โอ้ยเหม็น
ท้ายแล้วเขาจะได้กลิ่นอาหารหมามาจากปากแก โอ้ยเหม็น
อืม
อือหือ ดังกรึกเลยค่ะทุกคนทุกคนได้ยินไหมคะ
โอ้ย ทุเล่ไดตี้ อืม
โอเคค่ะ
อืมไปจ้องสิ
จ้องสิ
โอ้ยทุเล่ โอ้ย
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จบกันไปแล้วกับเกมแฟนพันธุ์แท้ช่องละครช่องสามนะคะ เป็นไงบ้างคะ ถ้าเกิดสนุกเนี่ยก็คอมเมนต์ข้างใต้นะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์
กดแชร์กด
กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องกับเราให้ช่องของเราด้วยนะคะ
subscribe
วันนี้ค่ะพวกเรา Nutella The Sis ขอลาไปก่อนค่ะ
The Sis ไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ